ทุกวันนี้ไฟล์งาน วิดีโอ และข้อมูลต่างๆ มีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แค่แฟลชไดรฟ์ธรรมดาอาจไม่เพียงพอ คงต้องหา SSD แบบพกพามาใช้งานกันแล้วล่ะครับ วันนี้มี ห้า ยี่ห้อแนะนำครับ ถูกใจยี่ห้อไหน เลือกซื้อไปใช้งานกันเลย Samsung Portable SSD T เก้า ถ้าคุณต้องย้ายไฟล์งานหรือวิดีโอบ่อยๆ ที เก้า เป็น SSD แบบพกพาที่รองรับ ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง เอ็กซ์ สอง โดยสเปคระบุความเร็วได้สูงสุดราว สองพัน เมกะไบต์ต่อวินาที ทั้งนี้ประสิทธิภาพจริงขึ้นอยู่กับพอร์ตและสภาพแวดล้อมการใช้งานของอุปกรณ์คุณ รุ่นนี้ออกแบบให้ช่วยทนต่อการกระแทก ทดสอบตกประมาณ สาม เมตร และมีระบบจัดการความร้อนเพื่อคงเสถียรภาพขณะใช้งานต่อเนื่อง ใช้งานได้ดีกับคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ที่รองรับ ยู เอส บี ซี ยู เอส บี เอ ตามที่ระบุในคู่มือ คุณผู้ชมสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมและสั่งซื้อได้ที่พิกัดที่อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ Crucial เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ Pro Crucial เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ Pro เป็น SSD แบบพกพาที่ออกแบบมาเพื่อความสะดวกในการโอนถ่ายไฟล์ สเปคระบุความเร็วอ่านสูงสุดประมาณ สองพันหนึ่งร้อย เมกะไบต์ต่อวินาที และเขียนสูงสุดประมาณ สองพัน เมกะไบต์ต่อวินาที แต่ความเร็วจริงขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่ใช้เชื่อมต่อ รุ่นนี้ใช้มาตรฐาน ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง เอ็กซ์ สอง กันน้ำกันฝุ่นในระดับ ไอ พี ห้าห้า และรองรับการใช้งานหลายระบบไม่ว่าจะเป็น Windows Mac Android iPad หรือ Linux นอกจากนี้ยังมีระบบเข้ารหัสข้อมูล เอ อี เอส สองห้าหก บิต เพื่อเพิ่มความปลอดภัย คุณผู้ชมสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมและสั่งซื้อได้ที่พิกัดที่อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ Kingston เอส เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ External SSD ถ้าคุณกำลังมองหาที่เก็บข้อมูลแบบพกพาขนาดเล็กใช้งานสะดวก รุ่นนี้เป็น SSD ที่มาพร้อมการเชื่อมต่อ ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง สเปคระบุความเร็วอ่านสูงสุดราว หนึ่งพันห้าสิบ เมกะไบต์ต่อวินาที และเขียนได้ประมาณ หนึ่งพัน เมกะไบต์ต่อวินาที ประสิทธิภาพจริงขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่ใช้ มีให้เลือกทั้งสีดำและสีแดง ความจุสูงสุดถึง สอง เทราไบต์ ตัวเครื่องกระทัดรัดน้ำหนักเบาพกพาง่าย ใช้งานได้ทั้งกับคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ที่รองรับ ยู เอส บี Type C และ Type A คุณผู้ชมสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมและสั่งซื้อได้ที่พิกัดที่อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ADATA เอส ดี แปดหนึ่งศูนย์ External SSD ADATA เอส ดี แปดหนึ่งศูนย์ External SSD เป็น SSD พกพาที่ออกแบบมาสำหรับทั้งงานและความบันเทิง โดยการเชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง เอ็กซ์ สอง ที่สเปคระบุความเร็วอ่านเขียนได้สูงสุดประมาณ สองพัน เมกะไบต์ต่อวินาที ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และพอร์ตที่ใช้ เหมาะทั้งสำหรับการเก็บไฟล์งานวิดีโอภาพถ่าย สำหรับเกมเมอร์ที่ต้องการพื้นที่เพิ่มในการเก็บเกม เมื่อความจุในคอนโซลไม่เพียงพอ ตัวเครื่องเล็กกว่าเครดิตการ์ด น้ำหนักเบาเพียง สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด กรัม กันน้ำกันฝุ่นระดับ ไอ พี หกแปด ทนทานต่อการตกกระแทก ใช้งานได้กับ Windows macOS Android Linux และเครื่องเกมคอนโซล คุณผู้ชมสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมและสั่งซื้อได้ที่พิกัดที่อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ Lexar Portable SSD เอส แอล หกศูนย์ศูนย์ มาพร้อมโครงอลูมิเนียมระดับพรีเมียมพ่นทรายเพื่อเพิ่มการป้องกันการกระแทกและการสั่นสะเทือน ความเร็วอ่านสูงสุด สองพัน เมกะไบต์ต่อวินาที และเขียนสูงสุด หนึ่งพันเก้าร้อย เมกะไบต์ต่อวินาที ใช้อินเทอร์เฟซ ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง เอ็กซ์ สอง รองรับการใช้งานทั้ง Mac โอ เอส Windows Android พร้อมซอฟต์แวร์ความปลอดภัยเข้ารหัส เอ อี เอส สองห้าหก บิต คุณผู้ชมสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมและสั่งซื้อได้ที่พิกัดที่อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหา SSD แบบพกพาไว้ใช้งาน ห้ารุ่นที่กล่าวมานี้เป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ